เฮ้ยหยุด ท่านจอมยุทธ
在山坡，
อ๋อ
高处未算高。命运在冷笑，暗世间无敌。浮云有声电，发出寂。
มาไม่ตรงกันเฮ้ยเราเนี่ย
ลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่วันของเรา กูไม่รู้เป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นแล้วเฮ้ย
อ่ะ
นี่ไล่ปั้มผู้หญิงมาเนี่ยบ้าแล้วเปล่าเนี่ยบ้ากามเหมือนในปีใหม่แล้วทำตัวใหม่ซะหน่อยนะฮะ
มึงอะบ้าหรือเปล่า
ทำไม
แต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยบอกเขาไปดิเป็นใครเนี่ยฮะ
นี่คือจอมยุทธกระบี่และเทียมทาน
เฮ้ยใช่เหรอ ไม่มาถึงนี่เลย
เพราะฉะนั้นแล้วถ้ารักตัวกลัวกูจะตายถอยไปซะ
ฮะ แอบ มึงไงต้องรักตัวกลัวตายทำไม
ฮะ
มึงก็ต้องรักตัวกูต้องกลัวตาย
กูพูดผิดเหรอ
เออ
ถอยไปตรงนี้
ไม่ถอยเลย มึงมีที่อะไรจะมาโชว์ให้กูดูเหรอ
กูไม่มี
ไม่มี
เพราะว่ากระดาษหล่นหายไปแล้ว วันนี้จังหวะไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามึงอยากตายไปซะ
ไปได้กูฝากไว้ก่อนไอ้จอมยุทธถ้ามึงผ่านหน้าบ้านกูนะกูจะปล่อยพิษบูแล้วไปแล้วมากัดมึงสามตัว
เสียใจกูไม่กลัว ไอ้นี่นี่ลูกมีพ่อแม่สั่งสอน ไล่ไปก็ไปง่ายๆขอบใจที่มึงไม่มีอะไรตอบโต้กู
สู้ใครวะ
เฮ้ย ชีวิตกู เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไม่ใช่ปัญหา
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว ถ้าขืนปล่อยไว้ สองคนนี้ต้องตกต้องเป็นเมียคนอื่นแน่เพราะฉะนั้น
ยังไง
ก่อนที่จะเป็นเมียคนอื่น จับทำเมียเราซะก่อน
อ๋อ
เมียเราไม่อยู่ตอนนี้ ไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหา
ฮะ
ลูกเมียอย่าให้มาขึ้นหัวเราเมียนี่เปรียบเหมือนยอดหญ้า ทำอะไรไม่ดีขัดใจเรากระทืบกระทืบขยี้เลยจัดการไม่ต้องกลัว
แสดงว่าเราไม่กลัวเมียว่ากันนะ
ไม่ต้องกลัวมัน
อ้าวในเมื่อมีลูกพี่ หนุนหลังอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องกลัวใครอีกแล้วไม่นายเอ่ย
เรียกใครเหรอจ๊ะ
เรียกเธอแหละ
เรียกฉันเหรอ
เดี๋ยวมาเอาตังค์กับพี่เนี่ย
ไปซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อถุงน่องใหม่ถุงน่องเดินขาด
ไอ้บ้า นี่มันไม่ใช่ถุงน่องขาด
ถุงอะไร
นี่มันลายถุงน่อง
เฮ้ยมันลายนี่เหรอ
กูซื้อมามันเป็นอย่างนี้เลย
มันนี่ที่มาอยู่ตรงกลางนี่ลิเกมายืนกันริมนี่
เนี่ยมันเป็นลายถุงน่อง
เฮ้ย
เนี่ยดูสิ
ฮะ
ลิเกนพรัตน์ดูดิ
ทำไม
เก้าอี้ไม่พอเลยยืนอยู่เต็มเลยนะ
โอ้ ใช่หรือเปล่า
กราบเรียนคณะกรรมการนะครับถ้าโอกาสหน้าถ้ามานะครับผมขอเก้าอี้เต็มหมดเลยได้ไหมฮะ
เขาจะรอกลับ
นี่ เอามาน้อยๆอะดีแล้วเอามาน้อยๆถ้าคนถ้าคนเต็มมันจะดูเยอะไง
เออ
ถ้าเอาวางเก้าอี้เยอะๆและคนน้อยเนี่ยมันจะดูน่าเกลียดไง
ทำไม เมื่อกี้น้องรัฐบอกว่าให้เอาเก้าอี้มาเต็มใช่ไหม
เออ
มึงมึงให้เขาเข้ามานั่งให้เต็มก่อนนะข้างหน้าเนี่ย
ก็เหลือไม่กี่ที่เอง
เขาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเข้ามาเขาจองไว้
อ๋อเหรอ
อ๋อจองไว้ดูคืนนี้เหรอ
อืมเขาจะ
จองไว้ดูลิเกอดิเทพบุญ
เว้ยนี่แค่นี้ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย
เออ
ปกติเราไปเล่นแสวงหานี่มีไม่ถึงยี่สิบคนเลย เอาคน
มึงอย่าพูด
คนแสวงหาไม่ชอบลิเก
เขาหนาวหรือเปล่า
เขาบอกเขาชอบดูไอ้นี่คอนเสิร์ต
อ๋อชอบดูคอนเสิร์ตไม่ชอบลิเก
เอ อ
อืม
เนี่ยถือว่าดีนะแสดงว่าคณะกรรมการเนี่ยเขารู้
อ่า
ว่าหานพรัตน์อ่ะมันจะสบายสะดวกสบาย
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปหาพวกสอนรามนะ
เป็นยังไง
ไม่มีที่ยืนเลย
โหนั่งกันแบบเต็มไปหมดเลยเหรอ
ก็นั่นน่ะเนี่ยนี่หานพรัตน์มายังมีที่ลงที่เดินสบายสิบสิบล้อสิบล้อนี่กลับลำได้เลย
เออ สบาย โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นเขาพูดไป
นี่ แล้วพอลุกไปนะลุกไปเยี่ยวได้ไม่เป็นไรเก้าอี้เก้าอี้ไม่หายแต่ถ้าหาสอนรามมาพอลุกไปเก้าอี้หายทันทีเลย
เออ เออ
เวลาจะหาลิเกต้องดูด้วย
ต้องดูหาแบบนี้เหรอ
เออต้องดูว่าหาทางไหนที่เหมาะสม
อ๋อ
แล้วหาสอนรามต้องหาข้ามปี
ใช่
หาทุกแล้วต้องข้ามปีพรุ่งนี้จัดงานหาคืนนี้ก็ทันครับผม คนว่างทุกปีอยู่แล้วไม่กลัว
เดี๋ยวงานเราก็เข้ามาเรื่อย
เข้ามาแต่ต้องรีบหาก่อน
ตอนนี้ราคาเราอัพหรือยัง
เอาตอนนี้เราลดแล้วครับเพราะว่าเราเราเข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ๆอ่า จ้ะ
นะฮะแล้วก็อยากจะช่วยคณะกรรมการช่วยทางวัด
ช่วยวัด
เคยรับเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
อ่า
ชั่วโมงนี้ถ้าโทรมาภายในสิบนาทีนี้
อ่า
เหลือแค่หมื่นเก้าข้าวไม่ต้องเลี้ยงหาแดกเองครับผม
โอ้โห
บาย
ทำไมมึงลดขนาดนั้นเลยอ่ะหมื่นเก้าหมื่นเหลือหมื่นเก้า
เอ้า มันจะได้งานเต็มๆไม่ชอบเหรอ
เหรอ
เออ
ค่าผิดพลาดเครื่องเสียงไม่พอเลยบ้า
ไอ้จริงเหรอ
จริง มอง
ใครมึงใครมาคุยกับกูเนี่ย
ก็คุณสองคนมาช่วยฉันไว้ไงฉันโดนฟาดมาเมื่อกี้
คุณครับ
คุณมาถ้าทำอย่างเงี้ยฉันก็เขินนะฉันยิ่งโดดเดี่ยวอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ต้องกลัวครับ ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านกำลังพบกับผู้หญิงคนเดียวที่ยืนเยี่ยวได้
อย่างเงี้ยทำไมมึงพูดไปกูอายเขาเลยเนี่ย
รู้คิวมึงไปเข้าห้องน้ำเหมือนนกอ่ะ
ทำไม
ไม่เข้าห้องน้ำหญิงไปห้องน้ำชายไปยืนทำไมอ่ะ
อะไร
ไปยืนคู่เขาทำไม
กูก็มายืนดูว่าเอออะไรของใครมันโมโหลานกว่ากัน
มึงมายืนกับเขาเลยเขายิ่งกลัวอยู่
ตัวอะไรอ่ะ
อืม
ก็เขาสู้กูไม่ได้อยู่แล้ว
มาพูดเรื่องของเราดีกว่า
มึงพูดไปกูเผาเนี่ยกูอาย
ใส่ชุดเหมือนเหมือนป่าไหมเหมือนป่าไหม
ไหนเหมือนป๋าไม่เหมือนมึงเหมือนคนชาติสิงโตมากเลยมึงไม่เหมือนป๋าเลยจริงๆ
ปกติจะเล่นให้หายไปมันไม่ลงล็อกพอดี
เหรอ
เครื่องเสียง คนละเพลง
อ๋อ
เฮ้ย อยู่กับป๋าที่ป๋าจัดให้
เป็นป๋าเหรอจ๊ะ
เอ้าอยากกินอะไรอยากเที่ยวไหนบอกป๋าเดี๋ยวป๋าเลี้ยง
จริงปะเนี่ย
ปีใหม่แล้วจัดให้
ป๋าป๋าขา
จ๋า
วันนี้ป๋ามากี่คน
สองคน
ป๋าป๋าขา
ลูกพี่ป๋าลูกพี่ป๋า
ขอนั่งด้วยคนได้ไหม ป๋าใจดีมาทุกทีของอะไร ถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่ผัว
อันนี้ไม่อั้น
ป่าป่า วันนี้ป่ามาถึงจ้า
มีงบสองร้อย
ป่าป่าป่า ขอให้ป้าทานจังนั่งง่วงป่าเชื่อไหมไม่ได้มาไล่สักพวง
น่าสงสาร
หนูรอจนง่วงเพราะหนูน่ะห่วงขอให้ป้า
เอากับป๋า
ป่าสั่งอะไรหรือยังอยากรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบ
หนีเมียมาเป็นป๋า
แต่สั่งปลาช่อนใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบมะดินอยากกินอยากกินหนูชอบชอบกุ้งเผานี่โตโตโตสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบป่าขาไปเที่ยวกันไหมภูเก็ตเชียงใหม่หนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือหนูชอบชอบมากค่ะ
ชอบ กินเก่งเที่ยวเก่งนี่เดี๋ยวป๋าจัดให้
จริงเหรอ
แต่สองร้อยยังไม่พอนะเนี่ย
ฉันชอบมากเลยค่ะป๋า
ปายพาไปเที่ยวบางโพ ปายพาไปเที่ยวบางโพไปซื้อคอนโด
หนูชอบชอบ
ปายพาไปเที่ยวบางแสนปายพาไปเที่ยวบางแสนพาไปซื้อแหวน เสียงคุ้นๆปายพาไปเที่ยวเมืองชนปายพาไปเที่ยวเมืองชนเลยไปซื้อรถยนต์ ปายพาไปเที่ยวบางพลีปายพาไปเที่ยวบางพลี